พูดแบบ
ใช่เราพูดเล่นๆเขาเราพูดเล่นแต่เขาอะเขาเครียดเขาทุกข์
เออ พูดหยอก แต่คนอื่นทุกข์นะ มันเป็นกรรมปะเป็นกรรม
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าสร้างกรรมนะเข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่แม่จะบอกว่าการที่เรา รับรู้และเราให้สัจจะ ที่เราจะต้องปฏิบัติ เราต้องทำให้ได้นะ
ค่ะ
ถ้าเรามีสัจจะเทพเทวดา จะโปรดเรา และจะประทานสิ่งดีๆให้กับเรานี่มันคือบททดสอบ บททดสอบสิ่งที่เทพ ที่เขามองเราอยู่ที่ท่านมองเห็นเราอยู่ทุกขณะทุกเวลาเพราะท่านเองก็อยู่กับเราอยู่แล้วแต่ท่านไม่สามารถที่จะมาสื่อบอกเราได้ เข้าใจยัง
ค่ะ
ท่านกำลังดูเราอยู่แล้วก็มองเห็นว่าเราทำตามที่เราพูดได้ไหมถ้าเราทำได้ เปิดให้ท่านก็จะเปิดให้ ถ้าเรามีทุกเรื่องอะไรท่านรู้ใจเราหมดแหละ ท่านก็จะเคลียร์ให้ จะไม่มีวันอดไม่มีวันตาย เรียกว่าไม่ได้ว่าไม่มีวันอดไม่มีวันยากเหมือนกับว่าบางทีเราขาดเงินปัญหาบางทีเรามีปัญหาเรื่องเงินถ้าเราตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรท่านทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้เคยเป็นใช่ไหม นี่แหละคือสิ่งที่เราได้รับรู้และสัมผัสได้ด้วยตัวเราเองไม่ใช่ว่าพอเรามีเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอเรามีองค์แล้วจะต้องแบบขอพรแล้วเราจะรวยเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ แต่ท่านจะให้เราผ่านทุกอย่างไปได้ และให้เรียนรู้แต่ถามว่าเราจะรวยได้ไหมพระมารดาพระแม่บอกว่าอะไร จะรวย
ค่ะ
แต่เราต้องปฏิบัติเพื่อปลดเปลื้องเรียกว่าทุกข์ปลดเปลื้องวิบากกรรมที่เรามีก่อน ถ้าเรามีกรรมอยู่เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราได้ไหมไม่ได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติเยอะๆเงินเราจะได้เยอะ ถ้าอยากมีเงินเยอะเราก็ต้องทำความดีเยอะๆเหมือนกัน เราจะได้มีพลังจริงๆแล้วว่า เงินน่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราอีกฝั่งหนึ่งทางโลก ที่เราต้องอยู่ใช้ในชีวิตประจำวันแต่ทางธรรมอ่ะการชำระหนี้อ่ะ เมื่อกี้เราชำระหนี้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วใช่ปะ
ค่ะ
เอาเงินชำระหนี้เจ้ากรรมนายเวรได้ปะไม่ได้มันต้องบุญมันสองฝั่งเข้าใจยัง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามัวแต่ทำงานหาเงินใช้หนี้หรือว่าใช้ทางโลกแต่ไม่ยอมใช้หนี้ทางเรียกว่าที่เรามองทางธรรมที่เรามองไม่เห็นที่เรามีวิบากกรรมไว้อะตรงฝั่งนี้มันก็ไม่สำเร็จใช่ปะมันก็ติดขัดอยู่ดีอะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราไปสองทางอะโอ้โหมันก็จะ balance แล้วมันจะไม่มีอะไรที่เรียกว่าดึงลงอะ เข้าใจยัง ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำทางนี้เราดี เราหลงแล้วทางนี้เราไม่ทำวันหนึ่งมันก็ฉุดเราลงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราทำสองด้านคู่กันไปอย่างเงี้ย ไม่ร่วงนะ เรียกว่าฐานแน่น ใช่ป่ะชีวิตเราก็มั่นคง ไม่ใช่ว่าต้องรวยทันที
ใช่
แต่เราไปเรื่อยๆแต่เราไม่จมไงแล้วเราก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีกว่าปะดีกว่ารวยแล้วก็ร่วงอ่ะปะล่ะไม่เอาจริงไหม
เจ้าค่ะ
นี่คือเรื่องจริงนะที่เทพพระเจ้าท่านสอนแบบนี้แม่ถึงบอกว่าความเป็นมนุษย์ทุกคนอะเราก็อยากรวยในทางโลกอะแต่พอ ท่านมาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากมากเกินไปมันคือกิเลสแล้วไงคราวนี้มันครอบงำเราแล้ว ถ้าเราไปอยากได้เกินมันก็เป็นทุกข์แล้ว เกินพอดีอะ มันก็เป็นทุกข์แล้วเอาแค่พอดีพอ นะเราจะได้ไม่ทุกข์สาธุนะ